สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการต่อเชื่อมต่อ Art net กับบอร์ด Avolite Cross นะครับ Art net รุ่นนี้จะเป็นตัวล่าสุดที่นำเข้ามานะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ สีสันเริ่มต้นจากตัวไหนครับ
เราเปิด Art-net เสร็จแล้วใช่ไหม เราดูที่ gate netmask กับ gateway
นี่นะครับ
เป็นเลขนี้นะ แต่เราจะเปลี่ยนเลขก็ได้ แต่ค่าพื้นฐานคือเลขนี้
ครับ
เสร็จแล้วเรามาเข้าที่บอร์ด
มาเซตค่าที่บอร์ด
กด shift กด list เข้าที่ Network Setting เราแก้อันนี้ไม่ตรงกันนะครับ เรามาแก้ตรงนี้ กดปึ๊บ เราเลือก IP address แล้วเราดูตรงนี้ ให้ตรงกับบรรทัดล่างสุดของอันนี้
โอเค
เป็น 192.168.1.1 subnet mask 255 255 250 ตรงกันแล้ว อันนี้ไม่ต้องแก้
Subnet mask ดูจาก
อันที่สอง
อันที่สอง
โอเค
ครับ
เสร็จแล้วเราก็กด save แล้วเราก็เข้าไปที่ DMX setting เสร็จแล้วไปที่ DMX setting นะครับ
นี่
นี่มันจะขึ้นมาอย่างนี้ เป็นแถวลงมาเลย เราก็กดนี่หนึ่งทีลายหนึ่ง ไปวางที่ลายหนึ่ง
หนึ่ง
ปึ๊บ ลายสอง ทำงี้ไปเรื่อยจะครบ8ลาย เสร็จแล้ว exit clear ผมต่อไปแล้ว โอเคเสร็จเรียบร้อย
มาแล้ว
ให้ดูสายเสียบคัน
นี้เป็นลายหนึ่ง ก็คือใจความสำคัญก็คือต้อง
อยู่ที่ตั้งค่า
connect
IP address ให้ถูก
ตั้งค่า
คือ network
ใน network ตัวนี้ให้ถูกนะครับแล้วก็
setting เนี่ยอันเนี้ยให้มันตรงกับแถวล่างของ
เมื่อกี้นี้ก็คือ ไอ้ vMix อะไร
DMX setting ผมแพทไว้ที่ลาย 1.1 ก็คือก็ใช้แนวผมแพทเป็น manual นี่เป็น ที่หนึ่งลายหนึ่ง
โอเค ก็ใจความก็คือเราต้องทำยังไงนะ
ย้ายลายจาก Art-net ไปเข้าไป DMX line
อ๋อ มันจะต้องตรงนี้ต้องย้ายมาอย่างที่อธิบายไว้ครับ
ใช่
ใจความสำคัญมันจะมาตรงนี้ครับ ต้องสังเกตให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ